คลิปนี้ผมขอเพียงแค่สองไลค์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ห้าสิ่งที่ไม่ควรทำใน map West Strict Dad ใน Roblox นะครับทุกคน อย่างแรกนะครับ แต่ผมสาธิตให้ดูเหมือนแบบ เห็นไหมรอเวลาใช่ไหมทุกคนพอผมเข้าปุ๊บ รอเวลาสักนอนนะนอนอยู่นี้นะขอโทษนะเพื่อน แล้วก็แบบนี้อย่างนี้อ่ะแล้วก็ teleport ไปมันทำให้เขาเสียน้ำใจนะครับ ภาษาหรือว่าแบบมีเขาแบบมีคนเล่นสูงที่สิ่งมีคนทำนะครับ มันก็เหมือนกับตอนที่ผมเข้าไปไหมก็เหมือนอีกแบบหนึ่งนะผมเข้าไปพอแบบ กับ เหมือนแบบโหลดเกมเข้าไปแล้วอ่ะเหมือนให้เขาเชื่อใจโอเคเขาอุ่นใจว่าเป็นคนเล่นเสร็จแล้วผมกดออก นี่ก็เหมือนกัน ทำให้น้ำใจแบบหนักกว่าเดิมอ่ะ เพราะว่าเขาเนอะนึกว่าเข้าตาม อย่างที่สองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมภาษาที่ได้แบบดีกว่า โอเคนะทุกคนเนี่ยพอผมวางใช่ไหมมันบอกแบบตอนแรกความจริงถ้าเล่นหลักเขาจะไม่เสียเพื่อนน่ะเราไปทำอาหารอีกรอบใช่ไหม เพื่อนอ่ะมันก็ไม่ได้ แล้วมันก็มีครูมาแต่ว่านี่ผมได้คนเดียวมา มาเจอแบบนี้นะคนสิ่งที่ไม่ควรทำต่อไปนะครับอันนี้สิ่งที่ผม ไม่ควรทำเลยไม่สิ่งที่ไม่ควรทำไม่ใช่ผม คือแบบถ้าเล่นแบบไหนคุณใช่ถ้ามีคลิปบอกให้ปิดไฟอ่ะ อย่าไปแกล้งเพื่อนแบบแบบเปิดไฟนะอีกเพื่อนอ่ะอันนั้นก็ปิดอยู่แล้วเพื่อนวิ่งมาแล้วก็วิ่งสวนกลับแล้วก็ แล้วก็ไปเปิดไฟ วันนี้เนี่ย ไม่ควรทำนะครับ สิ่งที่สองคุณไม่ควรไปเอาแบบ ถังแก๊สมันอะถังแก๊สอะไปเติมแบบจนหมดเลยแล้วก็เล่นไม่ได้ไม่ควรทำนะเพื่อนออกหมดแน่ด่า
อย่างที่ห้านะ คือแบบเราไม่ได้หมด chapter สองใช่ไหม มึงอย่าไปปรุงอย่าไปปรุงยามั่วนะ เพื่อนด่าแน่ ก็มีโอกาสอยู่ chapter สองนะครับปุ๊บปรุงยามั่วมึงอย่าปรุงนะ